นี่ก็คือผลึกปุ๋ยอินทรีย์สำเร็จรูปของ Amber Grape farm นะครับ มันเป็นผลึกปุ๋ยเป็นแท่งนะครับ เป็นอินทรีย์เลย เราผลิตขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่จะเป็น ส่วนสำคัญในการที่จะทำการทดลองเลี้ยงดูต้นองุ่นในรูปแบบใหม่ ที่เราพยายามคิดค้นขึ้นมา เรียกมันว่าองุ่นนอกตำรานะครับ ไอ้กล่องนี้นะก็เป็นชุดปลูก ของการเลี้ยงอีกระบบหนึ่งนะครับ ในชุดปลูกเนี่ย ก็จะมีวัสดุปลูกที่เป็นชนิดพิเศษที่เราทำการผสมขึ้นมานะอยู่ข้างใน แล้วก็มีกลไกต่างๆอยู่ในกล่องนี้ด้วย นะครับ ส่วนที่จะทำการ เลี้ยงดูให้กับต้นองุ่นเติบโตได้อย่างดีอย่างรวดเร็วเนี่ยนะครับก็คือตัวนี้นะครับ ก็คือปุ๋ยตัวนี้แหละครับ ซึ่งมีลักษณะแบบนี้นี่ ไอตัวนี้นะครับเข้มข้นสูงมาก มีค่าปุ๋ยนี่เป็นแสนเลยนะครับ แล้วก็จะ ประกอบไปด้วย อินทรีย์วัตถุต่างๆ ที่เรานำมาหมักทำเป็นปุ๋ยน้ำหมักชีวภาพเนี่ย ไม่ต่ำกว่า 50 ชนิด แล้วเราก็สกัดหรือรวบรวมเอาแต่สิ่งดีๆ แต่ละตัวมารวมกันนะครับ เพื่อให้มีทุกอย่างครบในนี้จบที่เดียวตรงนี้ ธาตุอาหารทุกอย่างสิ่งที่พืชต้องการ สิ่งที่พืชจำเป็นต้องใช้ในการเจริญเติบโตทั้งหมดก็อยู่ในก้อนนี้ทั้งหมดนะครับ เราก็ใช้แบบง่ายๆ เมื่อระบบนี้ทำหน้าที่เสิร์ฟน้ำเสิร์ฟอะไรครบเนี่ยเราก็เอาปุ๋ยตัวนี้ใส่ในรูนี่แหละนะครับ นะปล่อยลงไป ก็จะ ตกไปถึงพื้นไปเจอน้ำนะครับจะค่อยๆปลดปล่อยค่อยละลายออกมา แล้วก็ปลดปล่อยธาตุอาหารให้กับรากของต้นองุ่นตัวนี้ดูดซับดูดกินขึ้นมา ใช้ในการ สร้างต้นนะครับเนี่ยครับ มันจะทำให้การเลี้ยงดูเนี่ยเติบโตเร็วมากนะครับย่นระยะเวลาในการเลี้ยงดูน้อยลงนะ เต็ม